สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งพริกเด้อจ้ะ พริกกำลังติดหน่วยเต็มเลย งามงามซะ คอยเบิ่งว่าสิสุกทันก่อนหนาวมาบ่ รอลุ้นจ้ะ อันนี้กระถางที่อยู่ข้างต่ำเด้อจ้ะเนี่ย พริกกะเหรี่ยง แก่เลยเด้อจ้ะ ข้อยเอาไปซิมเบิ่งเผ็ดเผ็ดซะ พริกกะเหรี่ยงหน่วยจะงามเนาะ ดูนางกำลังออกดอกอยู่ก็มีเด้อจ้ะ ดอกอย่างดกเลย เบิ่งดอกหลายๆ อันนี้ใส่กระถางใหญ่ นี่กระถางใหญ่จ้ะ นี่ก็แม่นพริกกะเหรี่ยงคือกัน อันนี้พริกชี้ฟ้าจ้ะ ดู เป็นหยังจั่งออกขาวคือกันบุนี่ แต่กี้ตอนปลูกใหม่ๆ หน่วยดิบสิเป็นสีเขียว ตอนนี้เป็นสีขาวๆ เบิดเลยจ้ะ เป็นสีขาว มีสองพันธุ์ มีพริกกะเหรี่ยงกับไอ้ชี้ฟ้าจ้ะ พริกชี้ฟ้าจินดา ดอกยังเต็มอยู่เลยพุ้นน่ะ กำลังติดดอก ดอกบานอยู่ก็มีจ้ะ หมู่นี้คืออันปลูกทีหลังเด้นี่ แยกปลูกทีหลังกำลังติดหน่วยน้อยๆ ก็มีนี่ ถ้าหน้าหนาวมานี่เสียดายจ้ะ เพราะว่ากำลังออกดอกอยู่ก็มี หน่วยน้อยๆ อยู่ก็มี อันนี้หมู่ที่อยู่เทิง กระถางที่อยู่เทิงจ้ะหมู่นี่ นี่ก็จินดา ติดหน่วยหลายๆ แต่ว่าหน่วยยังอ่อนหลายจ้ะ หมายถึงว่าย้านแก่บ่ทันก่อนหนาวสิมา อากาศปีนี้เปลี่ยนดูนำแหละ เดี๋ยวก็อากาศร้อน เดี๋ยวก็อากาศอันหนาว ดู ถ้าเบิ่งทางนี้งามงามเด้อ ข้อยถ่ายเบิ่งไกลๆ เด้อจ้ะ ยาวไปพู้น ปีนี้ปลูกหน่อยกว่าปีที่แล้ว แต่ว่าก็หลายอยู่ หลายกว่า ปลูกหน่อยได้ก็มองดูหลายอยู่ บ่ได้ยาวไปพู้นจ้ะ 50 ประมาณ 50 กระถางปีนี้ ปีที่แล้วเป็นร้อยจ้ะ ดูหน่วย พริกกะเหรี่ยง อันนี้ก็พริกกะเหรี่ยงจ้ะ หน่วยงามเนาะ พริกกะเหรี่ยงจะออกหน่วยสั้นๆ ป้อมๆ แต่ว่าเผ็ดขนาดเลยจ้ะนี่ ดูดอกนางเต็มเลย ดอกอย่างหลาย นางทยอย ทยอยออกมาเลยจ้ะ นี่ก็จินดา หน่วยงามเด้เนาะ เวลาออกมาพุ้นน่ะ เป็นแถวเลยงามจ้ะ แฮ่งแต่เวลาที่ว่าหน่วยสุกหน่วยแดงเนาะจ้ะ แฮ่งแต่งามคัก ส่ำนี่เผ็ดแล้วเด้ แก่แล้วเด้นี่ เผ็ดจัด พริกแห้งข่อยปีที่แล้วก็เหลือหลายจ้ะ เบิ่ง ถ้าเบิ่งแบบนี้ สะออนสะออนเด้ ยังงามเลยจ้ะ ดูมีกระถางนี่ กระถางนี่ยังเขียวอยู่นี่ กระถางนี่บ่เปลี่ยนสีกับหมู่ ปกติอันนางจะเป็นสีนี่เด้อจ้ะ พริกจินดา ชี้ฟ้าจินดา ถ้าหน่วยดิบนางจะเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะทุกปีนี่ ปีนี้คือขาวบ่นี่ นางเปลี่ยนเองจ้ะ อาจจะเป็นสีเขียวจั่งซี้ สีเขียวอ่อนๆ เสียงแมวข่อยอีกแล้ว ถ่ายวิดีโอบ่ได้จ้ะ ข่อยจับกล้องถ่ายวิดีโอที่ใดนางนี่จะฮ้องแมวละ โอ้ย อันนี้ก็ดอกหลายเด้เนี่ย ดอกหลายๆ เบิ่ง ดอกไอ้น้อยๆ อยู่พุ้นน่ะ สะออนก็ยังว่าถ้าหนาวมาข่อยเสียดายจ้ะ ถึงเฮาสิเก็บไว้ในบ้านใดก็บ่ยังจ้ะ ใบหล่นเบิด บ่รอด ถึงฤดูอันที่ว่าฤดูหนาวมาแล้วนางบ่รอดดอกจ้ะ แม่นเก็บเลี้ยงต่อก็บ่รอดจ้ะ มีแต่ทิ้งอย่างเดียว ดูหน่วยน้อยๆ ก็มีพุ้น หน่วยน้อย นี่ก็ชี้ฟ้าแล้วก็กะเหรี่ยง อยู่ติดกัน สองพันธุ์ ต้นนี้ก็เขียวจ้ะนี่ ต้นนี้ก็เขียว เขียวกับขาว ดูหน่วยดู พริกนี่ก็ปลูกไว้ตำส้มเท่านั้นแหละ ถ้าเฮ็ดอย่างอื่นกินเนี่ย ตำป่นบ่ได้ดอก เผ็ด เผ็ดจ้ะ เผ็ดคักโพด เผ็ดจวดแบบว่าออกหูว่าซั่นเถาะ ขนาดใส่ตำส้มเนาะ ใส่หลายๆ หน่วยเนี่ย แหม เผ็ดออกหูจ้ะ เผ็ดเกิน พริกชี้ฟ้าก็ตำป่นได้อยู่ แต่ว่าก็ใส่หลายก็เผ็ดอีก กำลังงาม เฟืออย่าฮ้องหลายเถอะเว้ย ถ่ายคลิปอยู่ นี่เบิ่งดู ถ่ายแบบนี้เห็นหน่วยงามๆ เนาะจ้ะเนาะ หน่วยเรียงกันเต็มเลยพุ้น หน่วยสวยเด้ เม็ดสวย ถ้าเป็นสีแดงเบิดเนาะ สีงามกว่านี้เนาะจ้ะ ลูกเล็กๆ อยู่เลยเนี่ย พุ้นน่ะ พริกชี้ฟ้าเก็บง่ายจ้ะ เวลาไอ้นางสุกอะ ขวนนางก็ซ้อๆ ยังกรอบจ้ะ เก็บง่าย เวลาเฮาเก็บนะ เฮาเด็ด นางจะกรอบ เก็บง่ายจ้ะ ถ้าพันธุ์อื่นเคยปลูกบางอันก็เหนียวจ้ะ ต้องถึงกับใส่กรรไกรตัดขวนพุ้นน่ะ บางอันนะ สวยไหม สวยงามเนาะ เพราะว่าหน่วยหลายก็เลยสวยงามเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ดก ดกดก ย่างดกเลยนี่ กะเลียง ชี้ฟ้าดู อยู่ใกล้กัน ตรงนี้เลี้ยงกันห้าหกกระถางนี่ หน่วยสับลาบเลยพุ่นน่ะ หน่วยหลาย ได้ครึ่งหนึ่งเลยเด้อนี่ ครึ่งทางแล้วนี่ ครึ่งทางจ้ะ ตัวใส่กระถาง วางใส่กระถางเต็ม พื้นที่อันสวนบ่หลายเนาะ จำกัด ก็เลยใส่กระถางให้เป็นประโยชน์จ้ะ ปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่กระถางก็ได้กินหน่วยคือกันละจ้ะ บ่จำเป็นต้องลงสวนตลอดเด้อจ้ะ ตรงนี้ก็จะมีอันดอกไม้บัง ดอกไม้ยังบ่วายเลยเด้ ดอกไม้ข่อย ดอกไม้ที่ข่อยเพาะเองน่ะ มึง ยังงามอยู่จ้ะ สีงามงาม พุ้นน่ะ ดอกไม้เพาะเองเด้นี่ ยังบ่วายเลยจ้ะ สวย ดูตรงนี้ ตรงนี้ก็ดกจ้ะ ข่อยต้องเอาไม้ค้ำไว้เด้ เอาไม้ค้ำไว้ซั่น นางต้นจะเอียงจ้ะ เพราะว่าหนักต้น นางหนักต้น บัดทีนี้ นางจะเอียงขี้โงย เดี๋ยวลมพัดมา ย้านนางหัก ก็เลยต้องเอาไม้ค้ำไว้หลายต้นอยู่นี่ ซั่นเอียงจ้ะ อันนี้ชี้ฟ้า ชี้ฟ้า ไม้ค้ำ อันนี้ก็ดอกไม้บัง ดอกไม้บัง อันนี้หน่วยอวบดีๆ เด้นี่ ดู หน่วยอ้วนๆ อันกระถางนี่หน่วยอ้วนๆ จ้ะ หน่วยอ้วนดี อันนี้อ่อนอยู่ มีทั้งไอ้หน่วยกำลังอันเริ่มออกมา ออกดอกก็มี หน่วยแก่ก็มี หน่วยอ่อนก็มี กิ่งเดียวๆ อันกิ่งเดียวกันเนาะจ้ะ แต่ว่ามีหลายอย่างรวมกัน กิ่งเดียวแต่รวมหลายอย่าง กิ่งนี่รวมกันหลายอย่าง ทางนี้หน่วยใหญ่บ่ค่อยหลาย มันจะมีอันที่ว่าปลูกก่อนปลูกหลังจ้ะ ต้นนี้ก็หน่วยอ้วนจ้ะ นี่ ต้นนี้หน่วยอ้วนๆ พู้นน่ะ หน่วยยังอวบเลยจ้ะ นี่ หน่วยยังอวบเลย ลูกอวบ ลูกอ้วน คือสิเผ็ด คือสิเผ็ดดีเด้ อวบๆ อ้วนๆ สิเนาะ ดูไม้ค้ำไว้ ไม้ค้ำไว้สั่นเอียงจ้ะ ทางนี้หน่วยอ่อนหลาย หน่วยกำลังน้อยๆ อยู่ เพราะว่าปลูกทีหลังเขา แยกทีหลังเขานะจ๊ะ ที่แรกว่าสิบ่แยกก็เลยเสียดายเนาะ เพาะแล้วก็เลยเสียดาย ก็เลยต้องปลูกให้เบิดจ้ะ อันนี้ก็พริกกะเหรี่ยงนี่ กระถางสุดท้ายแล้วนี่ พริกกะเหรี่ยงจ้ะ ดูหน่วยนี่ หน่วยนี่คือเป็นจั่งซี้ ออกแฉก เป็นคือฝาแฝดเนาะ คืองวงเนาะ อันนี้ เป็นคืองวง หน่วยงามอยู่ เบิดแล้วจ้ะ พริก ยาวไปพุ้น เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะ และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า